อันนี้ก็เป็นหมอนทองนะครับ ไซส์ตั้งแต่ น่าจะได้หนึ่งเมตรนะครับ โดยประมาณเก้าสิบห้าเซนติเมตรเมตรหน่อยๆนะครับ อันนี้เราส่งอยู่ที่ต้นละสามร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็ถุงเบอร์สิบสี่นะครับ เสริมรากแข็งแรงดีครับ พุ่มสวยครับไม้ฟอร์ม ครับ ใครได้ไม้ชุดนี้ไปครับ ไม้หัวตั้งแต่ต้นปีนะครับ จะเป็นไม้กระโดงสวยบางท่านอาจจะบอกว่าเล็กไปนิดนึงอะไรเงี้ยไม้อย่างเงี้ยครับกำลังโตเลยกำลังงามนะครับ ถ้าเริ่มต้นนะ อันนี้เป็นไม้เสริมรากครับที่ปลูกจากไม้ต้นเล็กนะครับ ราคาสามร้อยบาทนะครับ อันนี้ปลูกมายังไม่ชนปีเลยครับ ประมาณเดือนมีนาหรือเมษานะครับ ครบหนึ่งปีครับ ลูกเขาจะหนามยิบยิบนะครับแดงอินโด
เป็นเป็นพันธุ์ของทาง
เป็นของอินโดนีเซียครับมาจากภาคใต้ทั้งหมดเลย
อินโด
เนี่ยครับ ดูอันนี้ออกมาเป็นฉัตรแบบนี้เลย
ต้นเขาน่ารักเนาะพี่นัท
ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็มามืดเลยนะครับ เพราะว่างานเยอะ ครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ ทุเรียนเสริมรากของเรานะครับ อันนี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ความสูงจะอยู่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้ อีกหนึ่งเดือน ปลูกได้เลยนะครับ ตอนนี้ถ้าท่านใดจะเอาไปก็เอาไปตั้งพักไว้ก่อน เพราะว่าใบอ่อนจัดนะครับ ช่วงนี้ใบอ่อนมาก มันจะเกินระยะที่เคลื่อนย้ายนะครับ ต้องรอเวลานิดนึงนะครับผม อันนี้จะเป็นการเลี้ยงแบบสมบูรณ์มากเลยนะครับ เพราะว่าต้นตอใหญ่ตอเสริมก็สมบูรณ์ดีนะครับ ปีนี้ อันนี้เป็นพันหมอนทองนะครับ ถ้าโตขึ้นกว่านี้ก็จะเป็นไซส์สี่ร้อยครับ ไซส์สี่ร้อยก็เนี่ย จะถึงคางผมเลยครับ ไซส์นี้ อันนี้ก็จะเป็นพันมูซันคิงนะครับ สูงท่วมหัวเลยครับ ท่วมหัว เกินหัวนะครับ ราคาห้าร้อยบาทครับ ตอนนี้มี มูซันคิงมีไม่เยอะครับ มูซันคิงไซส์นี้ที่จะมีจำหน่ายอยู่ประมาณสองร้อยต้นครับ มูซันคิงปีนี้ไม่ได้ทำเยอะครับ ไปทำ หมอนทองเยอะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งหมอนทองมากกว่านะครับ จะเป็นมูซันคิงของเรานะครับ อันนี้เลี้ยงพร้อมปลูกเลยนะครับ อันนี้สามารถเอาลงไปปลูกแดดได้เลยครับ แต่ถ้าท่านใดอยากให้โตดีนะครับ ก็ควรจะพรางแสงนิดนึงนะครับ เผื่อบางทีมันร้อนจัดท่านรดน้ำไม่เพียงพอ หรือระยะเวลาการให้น้ำของท่าน น้อยเกินไปหรือไม้รดช้านะครับ การมีร่มมีเงาของสแลนช่วยบังนะครับ ก็จะทำให้การเจริญเติบโตดีขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นหนอนทองของเรานะครับ อันนี้ก็จะเลี้ยงไว้เป็นไม้ใหญ่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราพามาชมครับไม้สามขาก็มีนะครับ สามรากเป็นไม้เข่งนะครับ ทางด้านนี้ อันนี้เป็นไม้สามขานะครับ เป็นไม้เข่งนะครับ หนึ่งต้นมีสามรากนะครับ อันนี้เลี้ยงไว้ อันนี้แผลก็ติดดีแล้วนะครับ เอาไปพร้อมปลูกได้เลยนะครับ หรือจะไปตั้งพักปรับสภาพสักเจ็ดวันสิบวันก็ดีนะครับ ไซส์นี้ก็สามรากครับ ขายอยู่ ต้นละพันห้าครับ ไซส์ใหญ่สูงประมาณ เมตรเก้าสิบครับ เมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบเกือบสองเมตรนะครับ ท่านใดสนใจใช้จำนวนมาก สามารถ ต่อรองราคาได้นะครับ มีจำนวนเราก็ลดราคาลงให้ได้ครับ อันนี้ก็ปลูกอยู่ประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีนะครับที่ดินงามๆครับสามารถออกดอกได้เลยนะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้อายุประมาณ ปีเจ็ดเดือนปีแปดเดือนแล้วครับรุ่นนี้ ต้นจะสวยนะครับ ต้นพุ่มๆแบบนี้เลยครับ ครับเดี๋ยวทีนี้ก็จะพาไปดูไม้เล็กบ้างนะครับอันนี้ดูไม้ใหญ่แล้ว ไม้เล็กจะอยู่ด้านหลังครับทางด้านนู้นครับ หมอนทองสวยๆของเรานะครับเป็นกิ่งกระโดงเลยครับสังเกตดูครับเนี่ยครับเป็นไม้พุ่มแบบนี้เลยครับ ครับเป็นไม้ฟอร์มกระโดงครับเป็นไม้พุ่มสวยเลยครับ เราเลี้ยงมีระบบสปริงเกอร์อย่างดีปุ๋ยยา ฉีด เพื่อไม่ให้มี โรคมีแมลงนะครับติดไปหรือมีให้น้อยที่สุดนะครับเราก็จะฉีดอย่างสม่ำเสมอครับแปลงนี้ อันนี้ก็มาถึงพันธุ์หนามดำของเรานะครับ มีไซส์เล็กนี่ก็จะมีหนามดำมีมูซันคิงมีหมอนทองนะครับที่เป็นไซส์เล็กของเรานะครับได้ทำการ ใส่ไว้แล้วนะครับรอเสริมรากนะครับอันนี้เสริมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะจำหน่ายตั้งแต่ราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะครับแล้วแต่ละพันธุ์ราคาไม่เท่ากันนะครับที่ถูกที่สุดก็จะเป็นพวกชะนีหมอนทองครับราคาเริ่มต้นก็จะถูกหน่อยขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นหนามดำแล้วก็มูซันคิงนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณตั้งแต่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับชุดพวกนี้นะครับ
ต่างจังหวัดมีส่งแบบยังไงนะคะพี่นัท
ครับต่างจังหวัดต้องส่งกรงไปนะครับผมแต่ว่าค่ากรงแพงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรับของที่ไปรษณีย์เรามีวิธีเดียวนะครับถ้าส่งออนไลน์แต่ถ้าจ้างรถขนส่งก็คิดตามระยะทางนะครับ
แบบเหมากงค่าส่งหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับ
ค่าต้นพันธุ์ต่างหากนะคะ
ใช่ครับ
แบบหนึ่งต้นสองต้นสั่งเป็นกล่องไม่มีนะคะ
ไม่มีครับตอนนี้เราไม่มีเวลาทำครับผม แล้วก็แบบกรงนะครับไซส์ขนาดถุงขนาดนี้นะครับเบอร์สิบสองไม่ว่าจะเป็นต้นสูงต้นต่ำนะครับไซส์นี้จะใส่ได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ต้นนะครับ ครับผมก็ตกเฉลี่ยค่าส่งต้นละประมาณห้าสิบบาทถ้าซื้อเต็มจำนวนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นถุงเบอร์สิบสี่จะใส่ได้อยู่ที่สิบหกต้นนะครับโดยประมาณอันนี้เราใส่แบบพอดีพอดีไม่เอาช้ำนะครับจะให้เรายัดมากกว่านี้ก็ยัดได้นะครับแต่เราจะไม่ค่อย ยัดให้นะครับเพราะว่า บางทีลูกค้าไม่เข้าใจพอไปมีหัก เอ่อ มันก็จะทำให้การเจริญเติบโตนั้นอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเอาพอดีพอดีแต่ถ้าเป็นถุงหล่อไซส์เล็กต้นละเก้าสิบเก้าบาทนะครับหรือหมอนทองที่ราคาห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้านะครับจะใส่ได้ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบต้นครับ ถ้าร้อยหนึ่งร้อยยี่ก็ลังพอดีครับแต่ถ้าร้อยห้าสิบนี่เริ่มจะฝืนและเริ่มจะเบียดกันมากเกินไป ครับผมแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งครับถุงเบอร์สิบครับถ้าเป็นถุงเบอร์สิบเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณต้นละร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบนะครับจะใส่ได้ที่ห้าสิบต้นนะครับต่อหนึ่งครั้งนะครับผม ห้าสิบต้นก็ตกค่าส่งต้นละ สามสิบห้าบาทโดยประมาณนะครับผม
สามารถคะสายพันธุ์ได้นะคะ
ได้ครับถ้าค้าสายพันธุ์ถุงไม่เท่ากันก็จะใส่ได้ปริมาณลดลงนะครับ ตาม จำนวนถ้าลูกค้ารับได้ในการใส่นะครับเราใส่ให้ได้แต่เราอยากเราก็จะแนะนำให้ลูกค้าที่พอดีพอดีครับไม่อยากให้ใส่มากเกิน หรือว่าบางจังหวัดนะครับระยะ ถ้าระยะสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลสองร้อยโลครับผมว่าค่าขนส่งรถจะน่าจะคุ้มกว่าครับ นี่นะครับพันธุ์ของเราเลี้ยงไว้นะครับจะมีการ งามครับ ถอดยอด แตกยอดแตกใบอย่างงามเลยครับแต่เรามามืดไปหน่อยเดี๋ยววันหน้าจะมาทำให้ดูใหม่นะครับ วันนี้มันมืดไปหน่อยไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ฝากเลี้ยงได้ครับถ้าไม้มันยังไม่ถึงกำหนดอ่ะผมรับฝากได้อยู่ สองเดือนสามเดือนอ่ะพอได้แต่ถ้านานกว่านี้ตอนนี้ไม่มี คนงานดูแลนะครับคนงานน้อยแต่ว่าบางตัวที่รากเขาใกล้จะเต็มที่พร้อมจะลงปลูกแล้วอันนั้นเราจะต้องปล่อยออกไปนะครับเพราะว่าเราก็จะไม่เก็บไว้ เพราะลูกค้าจะต้องพร้อมปลูกภายในหนึ่งเดือนถึงสองเดือนมันก็มีบางรุ่นก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเก็บไว้แล้วมันจะตายนะครับมันไม่ได้ตายครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องขยายขนาดถุงเพิ่มขึ้นไปเท่านั้นเองครับ ครับส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นที่เลี้ยงไว้ติดดีแล้วครับพร้อมจำหน่ายแล้วจะเป็นแบบนี้เลยครับส่วนตัวเมื่อกี้ที่เราดูมามันยังเป็นเล็กอยู่ยังไม่พร้อมจำหน่ายครับต้องประมาณหนึ่งเดือนไปแล้วนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นไม้ที่พร้อมจำหน่ายเลยมีหมอนทองมีมูซันคิงมีชะนีมีก้านยาวครับโดยประมาณก็จะเป็นพวกนี้หนามดำยังมีแต่เล็กๆครับตอนนี้หนามดำโตไม่ทันนะครับผม ครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับต้นไม้ที่เราจัดออกไปให้ลูกค้าเป็นแบบไหนครับที่เราจะไปขายนะครับเดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าเลยครับนี่ก็เป็นกิ่งพันธุ์ของเรานะครับที่พร้อมจำหน่ายนะครับอันนี้เราก็จะคัดไป ขายที่หน้าร้านนะครับอันนี้ก็เป็นหมอนทองนะครับไซส์ตั้งแต่ น่าจะได้หนึ่งเมตรนะครับโดยประมาณเก้าสิบห้าเซนติเมตรเมตรหน่อยๆนะครับอันนี้เราส่งอยู่ที่ต้นละสามร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็ถุงเบอร์สิบสี่นะครับเสริมรากแข็งแรงดีครับพุ่มสวยครับไม้ฟอร์ม ครับใครได้ไม้ชุดนี้ไปครับไม้หัวตั้งแต่ต้นปีนะครับ
รุ่นนี้เข้ากรงได้กี่ต้นคะพี่นัท
โอ้รุ่นนี้ได้น้อยครับได้สิบห้าต้นเท่านั้นนะโดยประมาณครับผมสิบห้า
ค่ะ
สิบหกโดยประมาณนะครับแต่ว่าจะเป็นไม้กระโดงสวยบางท่านอาจจะบอกว่าเล็กไปนิดนึงอะไรเงี้ยไม้อย่างเงี้ยครับกำลังโตเลยกำลังงามนะครับถ้าเริ่มต้นนะแต่ถ้าอยากจะให้สวยอีก มีกำลังซื้อก็ให้เราเลี้ยงขึ้นไปให้โตอย่างนี้อีกก็จะเพิ่มราคาไปนิดนึงนะครับผม
อย่างไซส์นี้เท่าไหร่นะคะพี่นัท
สามร้อยบาทครับ
สามร้อยบาทนะคะ
ครับโตขึ้นอีกหน่อยก็สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยครับแต่ว่ามันอาจจะ ไม้อะมันไม่ได้มีเยอะมากนะครับใครมาก่อนก็อาจจะต้องเลือกไปก่อนนะครับ ก็ บางท่านบางครั้งมาทำไมบอกว่าไม่สวยแบบนี้เลยบางต้นมันก็มีบางเหมือนกันนะครับแบบนี้ก็มีนะครับ นี่ครับมันก็ไม่ได้หนาทั้งหมดแต่ไม้ก็เป็นฟอร์มติดดีทั้งหมดนะครับ นี่ครับ แล้วก็หยิบให้ดูแล้วก็คัดที่ดีที่สุดมาให้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ต้น ครับ แล้วก็อยากรู้ว่าไม้แบบนี้ปลูกแล้วมันโตไหมดียังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมใกล้ๆนี่ครับด้านล่างผมปลูกไว้ที่ต่ำๆนะครับเดี๋ยวพามาชมครับ ปลูกไว้เป็นตัวอย่างทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้เสริมรากครับที่ปลูกจากไม้ต้นเล็กนะครับราคาสามร้อยบาทนะครับอันนี้ปลูกมายังไม่ชนปีเลยครับประมาณเดือนมีนาหรือเมษานะครับครบหนึ่งปีครับ ตัวนี้ก็ปลูกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ว่าช่วงแรก สามสี่ เดือนแรกที่เราปลูกนะครับไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับเราได้มีการพรางแสงด้วยสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตอนนี้เราลดน้ำก็ยังเป็นหัวแบบนี้อยู่ครับเนี่ยครับ ลดแค่ พอรอดครับไม่ได้ลดดีมาก เพราะว่าตรงนี้เราน้ำเราต้องดูดบาดาลขึ้นมาลดใช้น้ำจำนวนมากครับวันหนึ่งเฉลี่ยก็เลยลดได้ปริมาณที่น้อยนะครับ อันนี้เป็นคู่ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ดูที่สองครับแล้วก็ปลูกไว้อีกคู่หนึ่งนะครับอันนี้ก็ปลูกมา พร้อมกันนะครับ ไล่ๆกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับ ไม้พวกกิ่งกระโดงกิ่งอ่อนๆสาวๆเนี่ยครับ ถ้าเขาได้โตแล้วเขาก็จะโตไวครับ ที่สำคัญอย่างเดียวครับเนี่ยถ้าเราฉีดยาไม่ได้นะครับ เพี้ยจะกิน ยอดมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเวลาเขาแตกมา หลายๆอันนะครับเราต้องมาตัดตรงนี้ทิ้งนะครับเพื่อเอายอดนำยอดเดียวขึ้นไปนะครับถ้าเราปล่อยไว้นะครับตรงนี้มันจะเป็นกระปุ้มนะครับเป็นกระจุกครับ ถ้าแมงมากินอีกทีนี้มันก็จะมันไม่กวาดนะครับ นี่มาดูด้านนี้บ้าง ส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นพันธุ์แปลกๆนะครับ อันนี้จะเป็นจันสีครับ อันนี้จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นจันสิบครับ แล้วก็มี ทางด้านนี้ครับเป็นที่ต่ำหน่อยนะครับเราจะพูนดินน้อยๆมานะครับเราก็ไม่ได้พูนสูงมากสังเกตดูอันนี้ดูเครือครับ ขึ้นจนดึงไม่ออกเลยเราไม่ได้เน้น ทำผลผลิตนะครับตรงนี้ พันธุ์ต่างๆนี้เราปลูกไว้เอายอดพันธุ์นะครับพวกพันธุ์จันทร์ต่างๆส่วนอันนี้เป็นหมอนทองครับ เราเอาหมอนทองยืนพื้นเป็นหลักนะครับปลูกไว้ที่ระยะห่างนะครับเก้าคูณเก้าเมตรนะครับต้นคู่ แล้วก็เอาพันธุ์อื่นๆที่เราเอาไว้เอากิ่งนะครับมาสลับนะครับเพื่อไม่ให้พื้นที่มันว่างเปล่านะครับ อันนี้ครับอันนี้ก็ยังไม่ครบปีเลยครับ ครับอันนี้ก็มาขอปิดท้ายรายการที่แดงอินโดกับยาวลิ้นจี่นะครับอันนี้เป็นพันธุ์แดงอินโดของเรานะครับ ตอนปีนี้รู้สึกว่าจะมีดอกที่สวนนะครับแต่ไม่รู้ติดหรือเปล่านะ ดอกจะออกสีแดงๆครับ นี้จะ
เนื้อเขาเป็นสีอะไรคะพี่นัท
เนื้อก็จะเป็นสีสายรุ้งหรือสีแดงนะครับอยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นของปุ๋ยนะครับ อันนี้เขาจะใบใหญ่มากครับใบเขาเป็นไม้ประดับได้เลยครับ
ค่ะ
นี่ใบฝ่ามือปิดเลยครับพอดีเต็มฝ่ามือเลยครับใบ
ใบใหญ่จริง
ถ้าต้นสมบูรณ์เขาจะเป็นใบใหญ่ใบหนาครับ นี่ครับถ้าบางคนไม่รู้ครับไม่มีใครรู้ไม่เคยเห็นจะไม่รู้นะว่านี่คือต้นทุเรียนครับ ลูกเขาจะหนามยิบๆนะครับแดงอินโด
เป็นเป็นพันธุ์ของทาง
เป็นของอินโดนีเซียครับมาจากภาคใต้ทั้งหมดเลย
อินโด
นี่ครับ ดูอันนี้ออกมาเป็นฉัตรแบบนี้เลย
ต้นเขาน่ารักเนาะพี่นัท
ครับ ปลูกไว้ โชว์ได้เลยครับตัวนี้จะสวยมากใบก็สวยทรงก็สวยข้อเขาจะทีๆครับจะไม่ห่าง
พี่นัทเคยชิมยัง
ไม่เคยครับของผมเพิ่งปลูกมาได้เข้าปีที่ ปีที่ปีนี้ปีที่สี่มั้ง
ค่ะ
แต่ว่าต้นยังเล็กเพราะว่าผมจะปลูกพันธุ์แปลกๆจะปลูกใกล้ๆกันครับไม่ได้ปลูกห่างมากเพราะว่าเรามันไม่ใช่พืชเศรษฐกิจครับส่วนอันนี้เป็นยาวลิ้นจี่ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นหมอนทองครับ ครับต้นหมอนทอง อันนี้เอาต้นโตหน่อยมาปลูกครับ แต่ก็โตกว่ากันไม่เยอะครับเป็นประมาณราคาพวกห้าร้อยบาทนะครับเขาก็จะขึ้น ดินตรงนี้นะครับข้างล่างจะเป็นร่วนปนทรายนะครับเป็นดินร่วนปนทรายแต่เราใช้ดินลูกรังนะครับผสมกับแกลบดิบแล้วก็อินทรีย์วัตถุต่างๆที่เราผสมจำหน่ายนะครับเอามากองนะครับ แล้วก็ขุดหลุมหน่อยๆแล้วก็เอาดินกลบเลย ก็แบบนี้น้ำอยู่มาเนี่ยครับ ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือน ผมไม่ได้ทำ หัวสปริงเกอร์ให้เลยครับมีแต่ปีปีผีเสื้อเล็กๆตรงนี้ นี่ครับแดงอินโดดูใบอ่อนเขาจะเป็นแบบนี้เลย ขึ้นสวยนะครับ
ใครอยากชมของจริง <laughs> มาชมได้นะคะ
ได้ครับแดงอินโดก็มีจำหน่ายนะครับต้นหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทเองไม่ได้ขายแพง
ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นหมอนทองครับพวกปลูกต้นคู่ครับอันนี้คือเราเอาผลผลิตอันนี้เป็นพันยาวลิ้นจี่นะครับอันนี้เราก็ใช้ยอดใช้กิ่งพันธุ์นะครับเอาไปทำพันธุ์เวลาสังเกตดูทำไมทุเรียนเราเหี้ยนๆแบบนี้ครับ อันนี้ก็เราตัดยอดไปเสียบครับ เพราะว่ายาลิ้นจี่เรามียอดจำนวนน้อยครับเราก็เลยเอาไป ส่วนอันนี้ก็เป็นหมอนทองครับ อันนี้ตั้งแต่ปลูกมาอันนี้เรามีการใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เราหมักจากขี้วัวขี้ไก่แล้วก็สูตรของเรานะครับเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ประมาณสองครั้งหลังจากนั้น นอกนั้นนะครับไม่ใช่หลังจากนั้นเราก็ใส่พวกสิบสอง สาม หก ยี่ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับเดือนครึ่งประมาณหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้ครับที่ดูแลอยู่นะครับ สังเกตดูนะครับไม้จะมียาวๆไปเลยเต็มส่วนข้างในก็จะเป็นเก้าพันนะครับมีตั้งแต่ราคาห้าสิบบาท เก้าสิบบาทร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยครับมีหมดเลยนี่ก็เป็นหมอนทองเสริมรากของเรานะครับต้นนี้ยังเอามาลงได้ไม่ถึงไม่ถึงปีครับสิบเอ็ดเดือนนะครับ หรือสิบเดือนแค่นั้นนะครับแต่ว่าเราเอาไม้ต้นละ สองพัน นะครับมาลง เนี่ยครับเป็นต้นเสริมรากยากเราก็จะปล่อยไว้แบบนี้ครับอันนี้ต้นนี้ผมได้ทำการเติมดินกับปุ๋ยหมักไปนะครับ ใส่ไปรอบๆนะครับใส่ไปไม่กี่วันนะครับดินนี้เพิ่งใส่ได้ประมาณสักสิบห้าวันนะครับยอดอ่อนนะครับเริ่มมาแล้วครับ แทงยอด เพราะเพราะมีความชุ่มชื้นตอนที่ใส่ปุ๋ยหมักกับดินผสมของผมนะครับผมก็ไม่ได้ทำการถากหญ้าเลยนะครับแค่ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดแล้วก็เติมเลยครับผมอันนี้เราใส่ไปประมาณสักสามสี่กระสอบครับเพื่อเสริมดินแล้วก็ รักษาความชื้นของหน้าดินนะครับสังเกตได้เราไม่ได้เติมเยอะครับรากยังลอยอยู่เลยครับเนี่ย นี่ครับรากลอยอยู่ เพราะว่าถ้าไม่เติมนะครับรากเขาแห้งครับเดี๋ยวใบเขาจะไหม้ครับเพราะว่ารากลอยเยอะตัวนี้ก็ได้เติมนะครับก็จะแตกแบบนี้นะครับตรงนี้เรามีการปลูกไว้ให้ดูตัวอย่างหลายต้นนะครับเดี๋ยวมาชมนี้อีกครับ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่เราได้มาปลูกไว้แต่ว่าต้นนี้ เป็นต้นต่อเดียวนะครับที่เราปลูกไว้นะครับแต่ว่าเราจะใครจะทำถ้าท่านใดจะทำการเสริมรากต่อให้แนะนำเราแนะนำให้นะครับปลูกไว้แบบนี้นะครับ ปลูกต้นห่างออกมานะครับ สี่ห้าสิบ เซนหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วให้ต้นเขาโตดีก่อนให้งามแบบนี้นะครับถึงทำการที่จะไปเสริมมันนะครับถ้าปลูกมาต้นเล็กๆนะครับไม่ต้องคิดจะไปเสริมมันนะครับมันยังเข้ากันไม่ได้ต้องรอเวลาครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่เราเสริมปุ๋ยหมักกับดินหมักเข้าไปนะครับ มันก็จะแบบนี้ ถามว่าไม่เสริมได้ไหม ก็รากมันลอยครับอันเนี้ยมันจะต้องเสริมเพราะว่าตอนเราปลูกอ่ะมันเป็น อ่า ปลูกแบบ ยกโคกขึ้นมาครับเราไม่กบเยอะเนี่ยครับรากมัน ครับถ้าเราไม่ กบไว้นะครับรากโดนแดดมากๆครับก็จะมีอาการไหม้ได้นะครับเพราะว่าบางทีเรารดน้ำไม่ถึง ส่วนน้ำที่เราให้นะครับก็จะเป็นหัวตัวนี้นะครับ ตอนเล็ก ทีแรกเราปลูกเราให้หัวนี้ครับแต่ปัจจุบันเนี้ยสามารถให้หัวหมุนได้เลยนะครับ เปิดได้สามสิบนาทีครับสังเกตดูถ้าเขาชุ่มชื้นดีใบเขาจะใหญ่มากเลย เขียวสมบูรณ์ครับ ใช้หัวสปริงเกอร์สองหัวเหมือนกันนะครับห่างจากต้นประมาณหนึ่งเมตรนะครับสองหัวพ่นเข้าหาต้นนะครับเปิดครั้งละประมาณยี่สิบห้านาทีแค่นั้นครับเพราะว่าน้ำจะลงเต็มๆครับ ไม่เยอะมาก แต่ถ้าเราใส่หัวหมุนนะครับตัวนี้ก็จะต้องมีสามสิบนาทีขึ้นไป แล้วก็วงหญ้าก็อาจจะขึ้นกว้างนะครับการทำงานก็ ต้องบ่อยขึ้นนะครับแต่เราใช้หัวนี้ ระยะนี้ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับปีหน้าควรจะเปลี่ยนหัวเป็นสามร้อยหกสิบแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นเสริมรากอีกต้นหนึ่งนะครับ ใบก็จะเขียวเข้มสมบูรณ์ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ที่ เราบอกให้ท่านคุมหญ้าคุมฟางทำไมถึงไม่เห็นนะครับเพราะว่าเราได้ใช้ดินหมักกับปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับ ใส่ทับไปแล้วครับ หญ้าก็เลยไม่เห็นเดี๋ยวหลังจากนี้พอหญ้าขึ้นมาหนึ่งรอบนะครับเราก็จะทำการตัดหญ้านะครับตัดหญ้า แล้วก็ใช้ปิดบริเวณโคนต้น ยกเว้นนะครับพอเริ่มฝนเริ่มมาชุกๆครับเราก็จะทำการเปิดโคนออกนะครับเราก็จะไม่ปิดแล้วนะครับบริเวณโคนเราก็จะตัดหญ้าให้เตียนนะครับหน้าฝนส่วนหน้าแล้งนะครับเราต้องทำการรักษาความชื้นของหน้าดินไว้นะครับท่านใดสนใจพันธุ์ทุเรียนของเรานะครับ พร้อมคำแนะนำในการดูแลรักษาและก็การปลูกให้รอดตายนะครับว่าทำยังไงนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่พลอยสุวรรณพันไม้ปราจีนบุรีนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หก อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อล่วงหน้ามาไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อว่า จะฝากเราเลี้ยงหรือต้องการให้ไม้มีความแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบการแนะนำนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทเช่นกันค่ะ